สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องชัชวานสไตล์กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการรับชมคลิปกัน เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวานสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องชัชวานสไตล์กันนะครับ
ครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่อยู่ในช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆนะครับ จากช่องชัชวาลสไตล์เวอร์ชัน2กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องชัชวาลสไตล์นะครับ วันนี้ก็มีสาระดีๆนะครับ มานำเสนอเพื่อนๆในช่องนะครับ วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการนะครับโพสต์เฟซนะครับ ไม่ให้เพื่อนรู้นะครับ ไม่ให้เพื่อนบางคนนะครับที่สามารถเข้ามาดู Facebook ได้นะครับ เราจะสามารถระบุนะครับ หรือว่ายกเว้นเพื่อนคนนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เข้ามาดูโพสต์ที่เราโพสต์ไปใน Facebook นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่แอป Facebook ก่อนนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่แอป Facebook แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่คุณกำลังคิดอะไรอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างโพสต์ขึ้นมาก่อนนะครับ ผมจะพิมพ์ว่าสวัสดีวันพุธนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกคนสังเกตนะครับ ด้านบนนะครับ มันจะมีคำว่าเพื่อนตรงนี้อยู่นะครับ ให้ทุกคนไปตั้งค่าตรงนี้ได้เลย แล้วก็ให้ทุกคนมาเลือกตรงนี้นะครับคำว่าเพื่อนยกเว้น กดเข้าไปเลย ให้เรานะครับเลือกชื่อเพื่อนที่ยกเว้นไว้นะครับ ที่ไม่ให้เขาเห็นนะครับไม่ให้เห็นโพสต์ที่เรากำลังจะโพสต์ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะสุ่มนะครับ ว่าจะไม่ให้ใครเห็นนะครับ ผมก็จะเลือกประมาณนี้นะครับ เลือกคนที่ไม่สามารถเข้ามาเห็นได้นะครับแล้วแต่เราเลือกเลยนะครับ ว่าเราจะเลือกใครมั่งนะครับ สมมติว่าผมเลือกประมาณนี้นะครับ โอเคครับ แล้วเราก็ทำการ กดคำว่าเรียบร้อยนะครับ ด้านบนขวามือ เราก็กดคำว่าเรียบร้อย สังเกตได้ว่าตอนนี้นะครับ ด้านบนนะครับ เป็น คำว่าเพื่อนยกเว้นแล้วนะครับ โอเคครับ เราก็ ทำแบบนี้นะครับ ถูกต้องแล้วให้เรากดโพสต์ได้เลย เมื่อเราทำการโพสต์แล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับเข้าไปที่ขีดสามขีดด้านบนขวามือ แล้วก็ไปที่ ชื่อหน้าโปรไฟล์ของเรา ให้เราเลื่อนลงมานะครับ นะครับ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้นะครับ มีรูปฟันเฟืองขึ้นมาแล้วแบบนี้นะครับ แสดงว่าตอนนี้โพสต์ของเราได้ทำการตั้งค่าเป็นเพื่อนยกเว้นแล้วนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะใช้โพสต์ เก่าล่ะ เพื่อตั้งค่าเป็นเพื่อนยกเว้นนะครับ ไม่ให้เพื่อนบางคนเห็นทำยังไง ก็ให้เรามาที่โพสต์เก่าๆเลยนะครับ สมมติว่า รูปอันนี้นะครับ เราก็ ไปที่ขีดสามขีดเลยนะครับ หรือว่าจุดไข่ปลานั่นเอง ตรงนี้ กดเข้าไปเลย แล้วก็ไปที่ แก้ไขโพสต์นะครับ ตรงนี้นะครับ แก้ไขโพสต์ หรือว่าแก้ไขความเป็นส่วนตัวก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลย ส่วนผมจะเข้าไปที่แก้ไขความเป็นส่วนตัว เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราไปเลือกที่เพื่อนยกเว้นเหมือนเดิมเลย กดเข้าไป แล้วเราก็เลือกเพื่อนคนไหนก็ได้นะครับ ที่ไม่สามารถเห็นโพสต์ของเราได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกให้เพื่อนๆดูนะครับ เราก็เลือกไปเลยนะครับ ว่าไม่อยากให้เพื่อนคนไหนเห็น เราก็กดเลือกได้ไปได้เลย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราเลือกได้แล้วนะครับ เราก็กดกลับไป นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เข้าไปเช็คอีกทีนะครับ ว่าเราได้เลือกไว้ไหมนะครับ ตอนนี้นะครับ เราเลือกไปแล้วนะครับ เมื่อเราเลือกไปแล้วมันก็จะขึ้นชื่อแบบนี้มานะครับ เพื่อนที่เรายกเว้นนะครับ ไม่ให้เพื่อนบางคนนะครับ เห็นโพสต์ของเราที่เราโพสต์ไปใน Facebook นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง ชัชวาสไตล์เวอร์ชัน2 กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร แล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่องชัชวาสไตล์เวอร์ชัน2 กันนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe กับช่องชัชวาลสไตล์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ